สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับสาวรักค่ะ มื้อนี้เรากับเอาน้ำมาส่ง อ่า อบตค่ะ หม่องยกเขียวเขามาเก็บงานค่ะ เมื่อวานอบตดมเขามาบ่ได้นะคะ มันติดต้นยูคาค่ะ นี่ ได้น้องยกเขียวเขามา เกี่ยวเขาล่มตัวนี้ เอานี่ค่ะ เออหลายหลายอยู่เห็นแต่ว่า ข้างในถนนกว้างขวางค่ะบ่มียูคาแต่ข้างนอก ปลูกยูคารัดคนข้างในบ่ให้เข้ามาค่ะ เกี่ยวเขาลมไล่สวนได้พี่น้องนี่ บ่หลายให้เบิ่งเอาเองค่ะ เกี่ยวบ่นี่แหละ ต้นนั้นฮะ ให้เดียวนี่แหละ นั่นเด้ต้นนั้นก็เกี่ยวนั่นต้นนั้นต้นนั้น นี่ อบตว่าเขายื่นเวิร์ด เป็นที่ใช่เสียดมค่ะ นี่แหละเจ้านี่แหละที่มีรถพ่วง เอาไปแลนงานอยู่หนองบัวลำพูค่ะ ตอนนี้ก็รถพ่วงก็จอดก่อน มาซอยน้องก่อนค่ะ มาเกี่ยวเขาตากเขานำ ฮะ ฟักออกสวยแม่นบ่ ของยายจังไรก่อน
อันนี้ อันนี้ของนาเขา
ออกนะ
คอยต้องคุณแม่ตัวไหนพ่อ
อ๋อโตติดข้างกันนะ
คอย กลาง
ล็อกกลาง
อันนี้มาสิบอกไปตรงนะ เบอร์โทร
เอาเบอร์
อยากได้เอาโทรศัพท์นะ ไอ้สาวคนโตโตนะ
ยังมีเขายื่นอยู่อบต เขายื่นหมดเพิ่นว่า คันน้อยเขามาค่ะคันใหญ่มันมาบ่ได้ แต่เจ้าของนาหมู่บ้าน อยากได้คันใหญ่เลาบ่อยากได้คันน้อยก็ว่าคันน้อยมันคันใหญ่เข้าบ่ได้ก็เอาคันน้อยไปเกี่ยวเอาซะคันใหญ่ ก็ได้ย่างถอยหลังกลับคืนค่ะเมื่อวานมันเข้าบ่ได้เนาะ ต้นไม้ก็ตัดบ่ได้เด้อค่ะ ตัดซุ่มสี่ซุ่มห้านี่เขาเอาเรา ขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเลยเด้อค่ะเขาเอาหมู่รถดีเด้ขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเจ้าว่า ต้นไม้อยู่ข้างทางข้างอะไรนี่ตัด มาง่ายไม่ได้นะคะ เหมือนยูคานี่เขาปลูกไว้เนาะ ไปตัดก็เสียเงินให้เขานะคะ คันคนคันคนยากเนาะเขาเอาขึ้นบ้านผู้ใหญ่เขาแจ้งตำรวจมาจับเราเลยเด้อค่ะ นี่น่าอย่างงี้ให้คันน้อยมาเกี่ยว ช่วงนี้ก็ถ้าได้เขาเกี่ยวค่ะมันเป็นงานเก็บแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเกี่ยวออกไปสู่คนแล้วค่ะเพราะว่ามันเข้ามายาก มันเหลือเจ้าละนิดเจ้าละหน่อย เจ้าละสี่ไร่แปดไร่จั่งซี้นะ มื้อนี้คันน้อยเราน่าสิค่ำอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ เกี่ยวข้าวล้มรายสวนเลยพี่น้อง บ่มีถอยค่ะ หน้าเขาโละอ้อยนำเด้อนี่ เฟื่องมุนดีบ่ค่ะ ถอยไปเลย ถอยไปเลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูเม็ดข้าวนะคะ โอ้ยของงามค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีหญ้าปนเลยค่ะ ขนาดว่าข้าวหญ้าเยอะนั่น
วันเยอะนะ
อันนี้เป็นกคสิบห้าเด้อพี่น้อง มันมันมะลิลอยหาค่ะ ที่จะว่าประกอบกัน ถ้ารถใหญ่มันจะเป็นมีฟาง มีท่อนฟางเป็นท่อนๆผสมอยู่อันนี้ไม่แค่ไม่มีเลยค่ะ ข้าวรถเล็กนี่สวย ของคูปต้าก็สวยนะคะ ข้าว อันนี้ไม่เต็มอุ้มดีนะนี่ มาเทก่อน ยันยันล่วงค่ะ หน้าเพิ่นละอ้อยนะไงเนาะ แต่ก่อนเพิ่นปลูกอ้อยนะ ไป ล่วงห้าวจวด
งามงาม
งาม พ่อใหญ่โทรเพิ่นโทรบอกเพิ่นวะ
ฮะ
โทรบอกเพิ่นวะ
เออ
เขาสิได้ออกมากนกันเทศหานะ
แล้วเจ้าคุณก่อนเลยก็ได้นะ ว่า
เจ้าได
ลงขนาดน่ะ
อ๋อมุมนั้น
หัวลงนี่เลยทางลงนี่เลยเนี่ย
อ๋อ ฟางละเอียดดีมากเลย ไป สวัสดีลีอบต
เจ้างามอยู่แต่มันเชื่อกันอะไร
บ่สนใจขั้นใหญ่เลยค่ะ
เจ้านะ
อันนี้เอาน้ำมาส่งเนาะจังหน่อยเดี๋ยวจะเอากาแฟมาส่ง ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วแต่ว่า ข้าวเที่ยงเราถ้ากินรอบบ่ายเอาค่ะ เดี๋ยวออกไปหาซื้อข้าว แล้วสเราจะออกไปหาซื้อข้าวก่อน อุบักบกตัวนี้ อุบักบกตัวนี้ บ่ได้เก็บบักบกไปพา